มาดูดอกไม้ นี่ดอกไม้ที่เราสะสมมาประมาณเกือบเดือน อันนี้ก็เป็นไหลขาวค่ะไหลขาว ตัวนี้ก็เป็นเขาบอกว่าไก่เซอร์ใช่เหรอกรุงไก่เซอร์เหรอไก่เซอร์เป็นแบบนี้ไหมคะถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะ ว่าใช่กรุงไกเซอร์ไหม และตัวนี้ก็เป็นออม นี้ออมนากออมนากเขาจะมีสีชมพูที่แตกใหม่สีชมพู ใบเขาจะออกเขียวอ่อนใช่ไหม ไอ้นี้ก็ออมชมพู นี่ออมชมพูค่ะตัวนี้ไหลชมพูนี่เป็นไหลนะ ไหลจะมีขอบสีเขียวๆไหลจะมีขอบสีเขียวๆแต่ถ้าออมจะไม่มีขอบสีเขียวนะคะเป็นออมเป็น เขาชมพูหมดค่ะเขาจะเป็นชมพูหมดเลยเปื้อนดินเลย นี่เขาเรียกว่าไหลชมพูค่ะ มี5-6 ต้นไหลชมพู เขากำลังจะออกไอ้นี่แล้วจะออก จะเรียกว่ามันจะ ไหลแล้ว มีลูกด้วยนะเขามีลูก มีต้นนี้มีลูกเขาออกมาแล้วเดี๋ยวก็ได้แยกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นของ ออมนาค เราชอบออมนาคนะสีเขาสวยมากเลย นี่เป็นออมนาค ก็มีเยอะนะดอกไม้มีเยอะนะแต่เราไม่ได้เอาลงหมดนี่เป็นออมนาค เราปลูกง่ายๆค่ะปลูกง่ายๆสวยเลยนี่ชอบตัวนี้ไม่รู้ไก่เซอร์หรือเขาบอกว่าไก่เซอร์ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะ ถ้าใครรู้บอกด้วย นะคะ